สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกคนและลูกเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกเคล็ดลับในการเทรด Quickler ให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น ทุนน้อยทุนใหญ่นะครับ หลักแสนหลักล้านเนี่ยผมจะทำอย่างไร ผมมีแนวคิดยังไง มามอบให้กับน้องๆมือใหม่ทุกคนนะครับ ให้คิดตามแล้วก็เอาไปปรับใช้นะครับ หัวข้อวันนี้เนี่ยผมจะไม่มานั่งเทรดปั่นให้ดูนะฮะแต่จะมา guideline แนวทางที่ ที่แบบอธิบายเนาะอธิบายว่าเออ อย่างเช่นว่าการบริหารเงินทุน การดูเทคนิค การดูราคาของ Quickler เนี่ย ผมดูแบบไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ อ่ามา อย่างแรกเลยนะทุกคนอย่างแรกเลย ในการที่ที่เราเทรดในตลาดออปชันเนี่ย Quickler มันมันอยู่ในโหมดออปชันเนาะคือเราเราต้องต้องรู้กับตระหนักอยู่แล้วว่าการการเทรดพวกนี้มันได้ สามารถปั่นได้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แต่เราเอาคิดอย่างง่ายนะครับ คือคิดให้ว่า เรามีทุนเท่านี้เราจะปั่นให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดแบบนี้ก่อนนะ อย่างเช่นว่าเรามีทุนอ่าหนึ่งร้อยอยากได้สองร้อย อ่าคิดแบบนี้ก่อน เนาะ อย่างเช่นว่า เราตั้งเป้าเนาะเราตั้งเป้าที่ อ่าสองร้อยดอลเราตั้งเป้าที่สองร้อยดอล อ่าอันนี้เราจะปั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ฉะนั้นทุนเราตั้งต้นก็คือหนึ่งร้อยเหรียญใช่ไหม เช่นกันการที่เราจะ <coughs> ปั่นให้ได้หนึ่งล้านหรือหนึ่งแสนอ่าเอาหนึ่งล้านก่อนเราก็ต้องมีทุนตั้งต้นประมาณ ห้าแสน บาท เป็นเป็นฐานเบสเลยนะ ห้าแสน บาทเราต้องมีไว้เลยถ้าอยากได้หนึ่งล้าน อันนี้แบบคิดแบบให้มันแบบรู้สึกปลอดภัยเนาะ อ่าพอเรามีทุนตั้งต้น ห้าแสน บาทเนี่ย ที่เราจะสามารถปั่น ห้าแสน เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่ามันมันเหนื่อยหน่อย ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีทุนตั้งต้น ห้าแสน บาทถ้าเราอยากได้หนึ่งล้านนะฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยคุณก็ลงคุณก็เจียดเงินทีละหมื่นหมื่นบาทนี่แหละ เอาไปปั่น หมื่นบาทในหมื่นบาทเนี่ย จะซอยย่อยไปอีกอาจจะเป็นไม้ละพัน อ่าทุนละพันก่อนทุนละพันแล้วก็ ซอยไปอีก เป็นอ่าไม้ละเท่าไหร่สามสิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็ว่าไปนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เราต้องใช้ทุนน้อยไปปั่นเงินเงินเงินใหญ่ การเล่นการเล่น Quickler เนี่ยก็คือ มันมันปั่นทุนน้อยไปไปหามากได้ง่ายนะครับฉะนั้นก็สูญเสียได้ง่ายเช่นกัน ทุกคลิปที่ทุกคนเห็นใน ในช่อง TraderTan Official เนี่ย Tan Official ก็คือผมก็ก็อัดวิดีโอหลาย take มากนะครับ เพราะว่ามันก็มีเสียอยู่ ฉะนั้นเนี่ยในการต้นทุนในการเสียพวกเนี้ยมันก็จะประมาณ ถ้าคุณอยากได้หนึ่งล้านนะก็ประมาณของผมเนี่ยประมาณโดยเฉลี่ยหนึ่งแสนถึงสองแสนบาทนะครับ ที่เสียไปนะ ไม่ว่าจะทุนหนึ่งร้อยเหรียญพันเหรียญอะไรเงี้ย บางทีก็เกือบหมื่นเหรียญก็มีนะครับ ต้องต้อง spare ไว้นะ ไม่งั้นมันไม่ได้ หัวใจหลักของการเทรด Quickler ก็คืออะไร ต้องกล้าแล้วก็บ้ามากนะครับ <laughs> เออคือคือต้องต้องเสี่ยงอยู่แล้วนะฮะนั่นแหละเราก็ใช้ทุนทุนเล็ก ๆ เนี่ย ปั่นปั่นไปพยายามปั่นให้ได้กลับมาทุนเยอะนะครับ จริงๆก็ได้ได้สมมุติเรามีอ่าเราปั่นจากร้อยเหรียญมาเป็นสักพันดอลมันก็หยุดได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอะไรมากมาย เพราะว่าในคลิปวิดีโอที่ทุกท่านเห็นเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์นะครับ ผมบอกตรงๆเลยผมไม่ผมไม่ต้องมาผมขี้เกียจปิดบังนะครับ ก็คือทุกทุกอย่างในในช่องมันก็เป็นคอนเทนต์นั่นแหละเนาะเพื่ออะไรครับ เพื่อให้คนติดตามเพื่อให้ยอดวิวเหรอยอดวิวนี้ผมไม่ได้อะไรกับยอดวิวหรอกเพราะว่ามันได้น้อยมากนะครับ ต้องเป็นล้านวิวฉะนั้นเนี่ยก็เอาไว้ดูเพื่อความบันเทิงเนาะจะได้สนุกสนุกจะได้มีผู้ติดตาม follower เอาจริงๆผมผมเน้น follower มากกว่ายอดวิวนะ เพราะว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้ช่องมันน่าอ่าอ่ามันน่าตามอะไรประมาณนี้แหละหลักๆนะครับ แต่หลังๆเนี่ยผมจะยุ่งๆหน่อยเพราะว่าลงเหมือนประมาณลงอาทิตย์ละคลิปหนึ่งเพราะว่าไม่มีเวลานะทำทำธุรกิจนะครับอ่ะขายปลาหมึก <laughs> ขายปลาหมึกเป็นร้านขายปลาหมึกอ่ะ <coughs> อันนี้อันนี้ผมบอกในเรื่องของการจัดสรรเงินทุนเนาะจัดสรรแบ่งไม้แบ่งจัดสรรเงินทุนก่อนนะครับ เอาเป็นเบสเอาประมาณนี้อ่ะณส่วนในส่วนเทคนิคอะเทคนิคมันเป็นยังไงอ่ะมาดูที่กราฟเนาะนี่เป็น Forex นะเดี๋ยวผมกลับอ่าไปที่ Fixed Time แล้วก็ Quickler เทคนิคนะฮะเทคนิคเพื่อผมใช้ประจำเนาะเอาแบบที่ผมใช้ใช้ใช้แล้วเห็นผลในแบบของผมนะฮะเพื่อนๆจะแล้วแต่เพื่อนๆเอาไปปรับใช้นะผมไม่ดูกราฟเส้นอันดับแรกผมไม่ดูกราฟเส้น ผมจะดูเป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นนะครับ ก็คือปรับตอนนี้มันปรับกราฟเป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นได้ละเพราะอะไรเพราะว่ามันมีละมันมีเวลาตรงนี้บอกนะครับมีเวลากำหนดกราฟเส้นนี่คือทำตามคำขอนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เก่งมากหรอกกราฟเส้นนะครับ ผมจะดูแท่งเนี่ยเวลามันเปิดปิดด้วยนะครับ เพราะมันมีผลต่อต่อการทำให้กราฟกระชากขึ้นกระชากลงนะฮะเปิดเปิดปิดแท่งใหม่นะครับ ผมไม่รู้นะว่าสินทรัพย์ของ Quickler เนี่ยมันอ้างอิงจากอะไร แต่ลักษณะที่ผมดูๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่พ้นเรื่องของ Double Top Triple Top Double Bottom Triple Bottom อะไรพวกเนี้ยพวก low เก่า low อ่าพวก low เก่า high เก่าพวกเนี้ยพวกแอ่งพวกดอยเก่านะครับมันจะมันจะมีอยู่สองแบบนะ อย่างเช่นว่าตรงนี้แล้วกันราคาตรงเนี้ย อันนี้อันนี้เราเราแค่ดูย้อนย้อนแค่ไปดอยเดียวนะ เอาดอยเดียวพอนะครับ ถ้าเราเล่นเล่น Quickler เนี่ย ดอยเดียวเนี้ยมันมีสามดอยไปอ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้เป็น triple bottom นะอ่าไม่ใช่ triple top อ่ะอันนี้เป็น triple top ไม่ว่ามันจะเป็น triple top หรือ double อ่า double top เนี่ย ถ้าราคาไม่ทำสูงไปกว่านี้แล้ว มันก็จะลงนะครับ มันก็ราคาก็แว่นๆวันๆนี้แต่ถ้าราคามันแบบดันทำ new high กระชากขึ้นเนี่ย ถ้าเรา sell อยู่เรา loss ใช่ไหมเรา loss เนี่ยเราก็เปลี่ยนขาไปเป็น follow ขึ้นไป เข้าใจใช่ไหมแค่นั้นก็หยุดแล้วก็หาจังหวะใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย สังเกตนะตอนเนี้ย ตรงนี้กับตรงนี้ราคามันเป็นอะไร double bottom ใช่ป่ะ ถ้ามันไม่ทะลุเนี่ย เราแค่รอปิดแท่ง แล้วก็จะจะขึ้นนะครับ เนี่ย แต่ถ้ามันปิดแท่งต่ำกว่าไอ้ตัวเนี้ย ผมก็จะ ผมก็จะเล่นเล่นลงไปนะครับ เหมือนเหมือนเล่น breakout อ่ะ ถ้าใครมีมีความรู้เรื่อง breakout ก็ก็ตามนี้เลยเล่นเล่น breakout ธรรมดานี่แหละนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะ แค่แค่เน้นตรงตรงดอยเก่ากับแอ่งเก่า มันเปียงกันไหม หมายความว่าดูดอยตอนนี้กับดูดอยที่แล้วนะครับ เอาแค่นี้เทียบกันแค่นี้แหละ ที่ที่ที่อยากให้สังเกตเพื่อนๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้ นอกนั้นเนี่ยเทรดเทรดระยะระยะแบบเนี้ยไม่ต้องเทรดนะฮะมันมัน sideway เนาะให้ให้พยายามให้ดูดอยเนี่ย อย่างเช่นว่าราคามันลงมาเยอะอย่างเงี้ย ให้ดูดูดูแอ่งเก่าอย่างเงี้ย ดูแอ่งเก่าว่ามันถึงหรือยังอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะพอเราโดนลากเนี่ย แล้วก็ซอยนะครับ มันซอยไม่ได้เนาะ มันต้องย้ำเทรดย้ำห้าวิห้าวิซอยไม่ได้ฮะก็คือต้องรอหมดหมดหมดอ่าหมดเวลาก็ปิดไปนะครับ บางทีเราอาจจะเจอสับขาหลอกก็ได้นะครับ ในในโหมดเนี้ย อย่างเช่นว่า ผมคิดว่าอ่าราคาเนี่ยมันทำอะไรฮะทำ double bottom ใช่ไหมบางทีเนี่ย ผมจะกด buy อ่ะมันดันลงต่อก็มีนะ เวลาเราเราลงต่อเนี่ยเรา follow ลงใช่ไหมพอเรา follow ลงมันก็จะดันขึ้น ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ ต้องรอให้กลับมาที่ประมาณบริเวณแอ่งแอ่งของดอยเก่า ของแอ่งเก่าดอยเก่าก็แล้วแต่ประมาณเนี้ยเพื่อให้มันปรับฐานก่อนแล้วค่อย follow ไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจัดสรรเงินทุนหรือแบ่งไม้ซอย แบ่งแบ่งแบ่งกระสุนแล้วกัน แบ่งกระสุนเราได้เท่าไหร่ ถ้าเราลงทีละสิบเนี่ย ลงรอบละสิบรอบละสิบใช่ปะลงรอบละสิบอาจจะเจ๊งไปสักสองสามไม้ก็ได้นะครับ อ่า การเทรด Quickler ผมแนะนำให้ให้ลงทีละน้อยๆไปหามากนะครับ ถ้าลงไปมาก <laughs> ไม่ได้เจ๊งแน่นอนเจ๊งหมดนะฮะ เหมือนการซอยยอดกระสุนนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับไอ overbought oversold เนี่ย เอาไปดูให้รู้เฉยๆนะฮะ ไม่ต้องไปตามมันมากนะฮะ เพราะว่ามันใช้ไม่ค่อยได้ผลกับไอ้ Quickler เลยนะครับ ประมาณนี้ สิ่งที่ผมจะแนะนำทุกคนก็ ก็คือเติมตังมาเยอะๆ <laughs> เออไม่อ้อมค้อมนะ เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่ที่เป็นความจริง <laughs> นะครับ ต้องเติมตังมาเยอะแล้วก็ซอยย่อยให้มันน้อยลง แล้วก็มาแบ่งกระสุนเล่นๆไปปั่นไป แต่เราต้องรู้ limit นะ สมมุติว่าเติมมาแสนหนึ่งอะไรเงี้ย อ่ะวันนี้เราจะเล่นประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เอา หนึ่งหมื่น เนี้ยไปซอยย่อยอีก อ่ะลงไม้ละสิบบาท อ่ะอะไรแบบนั้นลงไม้ละดอลลงลงไม้ละสิบดอลก็ว่าไปนะครับ แต่เราต้องต้องมี limit ของเราต่อวันด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะแบบอ๋อหมดแล้วเติมใหม่ หมดแล้วเติมใหม่อะไรเงี้ย เข้าใจใช่ไหมเออผมอ่ะทำคลิปไอ้ Quickler เนี่ย ก็ก็หมดไปเป็นแสนเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าได้มาก็ก็คุ้มมากครับ คุ้ม คุ้มกับ cover ค่าใช้จ่ายที่เสียไปนะฮะ ได้มาก็เท่าตัวนะ ผมเสียไป สองสามแสน ผมก็ได้มา หกแสน ก็ cover อะไรประมาณเนี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ ถ้าใครยังไม่แกร่งพอ ยังไม่มีความรู้มากพอ <laughs> ให้เทรด ออปชั่นธรรมดานี่แหละ เทรดออปชั่นธรรมดาก็คือ เทรดคู่เงินธรรมดาเนี่ย เทรดพวก เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ย ที่ไม่ใช่ Quickler นะครับ เทรดไปเทรดระยะยาวขึ้นก็ดีนะฮะ อาจจะ สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่สำหรับ Quickler นะ สำหรับคนที่พร้อมเสีย พร้อมเสี่ยง พร้อมเจ๊ง พร้อมชนทุกทางนะ อันเนี้ยที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆไปนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนก็แค่อยากมาจะแบ่งปันประสบการณ์เฉยๆนะ ไม่ได้มานำปั่นอะไรมากมายนะครับ ก็แค่อยากจะจะบอกว่ามันมันไม่ใช่สวยหรูอย่างในคลิปที่ผมทำนะฮะ ฉะนั้นก็ เอ็ม เอ็ม ดีๆ นะครับ อืม โอเค ก็สุดท้ายนี้เพื่อนๆ อยากให้ผมทำคลิปวิดีโออะไรแนวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ แล้วผมเผื่อเป็นไอเดียในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากกลุ่ม Telegram เช่นเดิมนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Telegram ที่ Play Store นะครับ ที่ Play Store App Store จากนั้นที่ใต้ Description นี้จะมีคำว่ากลุ่ม Telegram นะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็จะไปอยู่ในกลุ่มเปิดนะครับ กลุ่มเปิดก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบทความเทรด บทความวิเคราะห์ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายให้ติดตามทั้งวันนะครับ อ่า ถ้าหากเพื่อนๆอยากเข้ากลุ่มปิด ค้นหาโพสต์ใดก็ได้ในกลุ่มเปิดจะมีคำว่า แอท tantrader นะครับ ก็ทักเข้าเข้ามาครับว่าอยากเข้ากลุ่มปิดครับ อยากเข้ากลุ่มปิดค่ะนะครับ ทักเข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตอบนะครับ แต่ผมไม่ตอบเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่า ก็จะไปตอบอีกทีวันจันทร์ ถ้าผมว่างผมก็จะตอบเองแหละนะครับ ในกลุ่มปิดก็จะมีการเทรด อ่า เทรดสดนะครับ ไฮไลท์ของกลุ่มนี้คือการเทรดสด ก็ประมาณสามทุ่มนะเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเลิกงานกันดึกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมี Signal เหมือนกัน Signal Option ยิงยาว Option ยิงข่าว Forex สอง sig ต่อวัน ก็มีประมาณนี้ มีมีการบ้านเพื่อนๆด้วยนะ เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ อ่ะอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับ ก็คือ Facebook นะครับ อันดับแรกติดตาม Facebook Page Tan Official นะครับ ใครเล่น ไอ จี ก็ติดตามด้วยนะครับ แอท tantrader เข้าไปติดตามผมด้วยดูไลฟ์สไตล์นะครับ ถ้าหากอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็ไปที่ Twitter แอท tantrader เช่นกันนะครับ ไปติดตามได้ อ่า Blockdit นะครับ ใครที่มี Account Blockdit แล้วอยากติดตามบทความเทรดดีๆ ก็ไปติดตามที่ TraderTan Official ได้เลยไปติดตาม และหากใครชอบบทวิเคราะห์ ทองคำคู่เงินหรือคริปโตบิตคอยน์พวกนี้มีบทมีวิเคราะห์ทุกวันเลยนะครับ ไปที่ Trading View นะครับ ก็ช่อง TraderTan Official นะครับ ไปติดตามได้ สุดท้ายนี้ฝากเว็บไซต์ Qualent Forex นะครับ ใครที่อยากอ่านบทความเจ๋งๆ ก็ไปอ่านในนั้นได้นะครับ เพราะว่าโดยโดยส่วนตัวเนี่ยเขียนเขียนในในเว็บนี้ แล้วก็ไปลงใน Blockdit อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นช่องทางหลากหลายในการ create งาน ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด แนวทางการเทรดวิธีแนวคิดต่างๆนะครับ รวมถึงเล่าประสบการณ์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ